ตอนนี้เนี่ยละครลิขิตฟ้าชะตาดินเพิ่งปิดกล้องไป แล้วก็ตอนนี้มีละคร
อืม
ของทางช่อง 3 ติดต่อมา ก็ชื่อว่ารากบุญนะครับ เล่นกับมาร์กี้นะฮะซึ่งก็ได้บทมาแล้วแล้วก็ต่างๆนานา
อ่าฮะ
ตอนนี้เนี่ยก็ รอไปเวิร์กช็อปต่างๆ แล้วก็รอเปิดกล้องครับผมน่าจะหลังสงกรานต์หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
เรียกว่าติดละครต่อเนื่องเลยหรือเปล่า
ก็ละครต่อเนื่องครับผมฮะก็ชอบครับผมแล้วก็คือได้อ่านบทอันใหม่แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยละครของไมค์ก็ยัง
อ่าฮะ
on อยู่นะฮะทางช่อง 5 นะครับผมนะฮะทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับอย่าลืมดูนะครับ
รู้สึกไงบ้างคะที่ได้เป็นพระเอกช่องสามแล้วตอนนี้
ก็รู้สึกดีใจครับผมนะฮะก็ พี่ปิ่นขอบคุณพี่ปิ่นนะฮะที่เห็นอะไรในตัวไม้นะครับ
อืม
แล้วก็เรียกไม้ไปเล่นนะครับ ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับผม
อือฮึ
มีการถ่ายทำไปหรือยังคะ
ยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำครับผมฮะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการพูดคุยเรื่องของคิวละครว่าเราจะลงคิวเมื่อไหร่อะไรยังไงดีครับ
บทบาทของไมค์เป็นยังไงบ้างคะ
เรียกว่าตอนนี้เราเบนเข็มไปทางละครหรือยังไง
บทบาทเป็นไงบ้าง
บทบาทก่อน
อ่า
บทบาทของไมค์ก็ มีส่วนคล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือ เป็นลูกคุณหนูเป็นลูกเจ้าของบริษัทหรืออะไรเงี้ยเหมือนเดิมฮะก็
อืม
แล้วก็
แดดแรง
คงจะไม่เหวี่ยงเหมือนคุณดิน คงจะไม่ได้เหวี่ยงแล้วครับผม
เอออ่าฮะ
ก็จะเป็นคนที่แบบนิ่งๆหน่อยสุขุมแล้วก็เย็นๆหน่อยฮะแต่ก็จะเป็นแนวๆแบบว่ากุ๊กกิ๊กกับนางเอกอะไรเงี้ยฮะก็ดีใจครับที่ได้เล่นกุ๊กกิ๊กสักทีไม่เครียดตลอดเวลา
อืม อ่าเนาะเราจะผันไปทำงานละครอย่างเดียวเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆตอนนี้เนี่ยไม้ทำละครควบคู่ไปกับเพลงควบคู่ไปด้วยครับผม
อ๋อค่ะ
ตีกันไหมคะคิวตีกันไหม
คือตอนนี้ไม้มี3อย่างที่ไม้ต้องดูแลนะครับก็คือ ละครเพลงแล้วก็เรื่องเรียนครับผมนะฮะซึ่ง
อืม
คือตอนนี้เนี่ยไม้เอาเรื่องเรียนเป็นเบสเป็นหลักไว้ก่อนคือยังไงก็ต้องเรียนให้จบ
อืม ค่ะ
แล้วก็ มีละครกับเพลงเนี่ยไม้ก็ต้อง balance มันดีๆเพราะว่า มันไม่มีอันไหนสำคัญมากกว่ากันนะฮะสำหรับไม้เพราะว่ามันเป็น อะไรที่ไม้ชอบและไม้ก็รักเหมือนกัน
นี้ถ้าคิวละครแน่นขนาดนี้มีโอกาสที่จะวางไมค์ชั่วคราวในช่วงครึ่งปีแรกได้ไหมคะ
คงไม่วางไมค์ครับผมเพราะว่าจริงๆเนี่ย การที่ไม้จะทำ production หรือทำเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลานาน
อืม
อาจจะวันสองวันด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
อืม
คงไม่วางครับผมเพราะว่าจริงๆไมค์ก็ชอบการร้องเพลงนะแล้วไมค์ก็รักมันถึงแม้อาจจะมีท้อไปบ้างแต่ว่า แฟนคลับก็ให้กำลังใจไมค์อยู่เสมอก็ทำให้ไมค์ลุกขึ้นมาได้ทุกครั้ง
อืม
ท้อเรื่องอะไรเอ่ย
ก็หลายๆอย่างครับผมก็คือตอนนี้ไมค์รู้สึกว่าไมค์เหมือนกับว่าไม่ค่อย มีคน support เท่าไหร่แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่า
อืม
เหมือนกับ ไม่รู้ทุกวันนี้ทำไปเพื่ออะไรเหมือนกันนะฮะ
กำลังใจจากครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ใช่จากครอบครัวดีครับผมแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกัน
อ่า
เพราะว่าก็ย้ายมาอยู่ใกล้มหาลัยแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยคือคุณพ่อไมค์ก็เดินทางบ่อยแล้วก็ทำงานบ่อยคือเป็นครอบครัว workaholic ว่างั้นก็ได้ ก็ปกติจะคุยกันทางโทรศัพท์หรือโทรทางไกลหรืออะไรเงี้ยซะมากกว่าแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องงานเรื่อง บริษัทเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะต่างๆนานาครับผม
ค่ะ
เอางานละครก่อนเนาะเนาะ
ครับตอนนี้ก็อะไรที่ได้ตังค์ผมเอาหมดครับ
ไม่พอเวลามีแฟนคลับรักจากละครมันเยอะแล้วก็ สำหรับคุณเรา
ก็ดีครับผมนะฮะก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบละครของผมแล้วก็
เนาะ
หวังว่า คงจะชอบละครเรื่องต่อไปของผมแล้วก็มาชอบเพลงของผมด้วยแล้วกัน
นะ อ่าฮะ
อย่างพี่ปิ่นนะคะเขามีคอมเมนต์เรายังไงบ้างสำหรับการรับละครเรื่องนี้ว่าต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงยังไงอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนลุคเปลี่ยน character อะไรไหมคะ
ก็ เขาก็พยายามจะเปลี่ยนลุคให้ไมค์ครับผมให้ไมค์ดู
ร่าเริงขึ้น
โตขึ้นหรืออะไรเงี้ยดูแก่ขึ้นนะครับผม โตขึ้นครับผมถูกแล้วเป็นผู้ใหญ่ขึ้นฮะแล้วก็
เป็นผู้ใหญ่ขึ้น ค่ะ
บอกให้ไมค์ไปเล่นฟิตเนสด้วยอะไรเงี้ยครับผมฮะก็คือตอนนี้ไมค์ก็พยายามกลับเข้าโรงยิมอยู่
ค่ะแล้วได้เจอนางเอกของเราหรือยังคะมีโอกาสได้เจอหรือยังมากกี้
ก็เพิ่งเจอไปเมื่องานวันก่อนนะครับผมนะฮะก็ได้เจอกันแล้วก็ทักทายกันบอกว่า เดี๋ยวเราเล่นละครด้วยกันนะอะไรเงี้ยฮะก็ครับ
เป็นยังไงบ้างคะพอเจอกัน
ก็เป็นปกตินะครับผมก็เพราะว่าเนื่องจากว่าเรารู้จักกันอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็เคยร่วมงานกันมาก่อนตอนถ่าย MV เพลงเซ็งตั้งแต่ตอนสมัย ก๊อปไมค์อัลบั้มแรกๆเลยอะไรเงี้ยฮะก็
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยนะฮะ ก็ดีครับที่ได้เล่นกับคนคุ้นเคยเพราะว่า เราจะได้ไม่เกรงด้วยแล้วก็เราจะได้ ไม่รู้สึกว่าเรากดดัน